เมื่อวานนี้มันมีคลิปที่ท้าทายนะครับทหารไทยและท้าทายคุณกันจอมพลังก็คือวัยรุ่นสร้างตัวนะครับวัยรุ่นนกคุ้มหลีไปลื้อรั้วลวดหนามท่านผู้ชมทำคอนเทนต์กันไปดูคลิปครับ
មេហ្នឹងមេមករៃលបងលូបានផ្លូវជីវិញស្រួលហើយអឺសាត់នៅយូរតាបងទីទី។
นี่พวกผมเป๋
นี นี่
นี่เป็นไง นี่เป็นไงหล่อเลยไหมล่ะ
นี่ ทำคอนเทนต์ด้วยนะคะ
ทำคอนเทนต์นี่ทำอะไรนะคุณก้อยดูสิ
ลื้อใหญ่เลยแล้วก็นี่ ลวดหนามเห็นไหมคะนี่พยายามลื้อไปจะไปชั่งกิโลขายอีกแล้วหรือเปล่า
นี่เห็นไหมครับแล้วก็อาจลักษณะเหมือนกับว่า คืออยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์เพื่อหารายได้ว่าฉันไม่กลัวหรอกนะทหารไทยท่านผู้ชมอย่าเพิ่งดราม่านะครับว่าเอ๊ะทหารไทยอยู่ไหนจุดนั้นเนี่ยทหารไทยเราไม่ได้วางกำลังท่านผู้ชมดูในคลิปดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้วางกำลังตรงจุดนั้นคือมันเป็นช่วงปลายๆแล้วนะครับจุดสำคัญเราวางไม่หมดเลยครับจุดนั้นไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ในการขวางเอาไว้ด้วย ถ้ามีทหารไทยอยู่นะถามหน่อยกล้าไหม ทหารไทยไม่อยู่นะทีมงานคุณกันจอมพลังไม่อยู่ถึงกล้าแหยมกันเข้ามาไง
กล้ากับกล้องอะค่ะ
ถ้าแน่จริงอ่ะไปแถวๆตรงที่เขามีทหารอยู่สิ
ไม่กล้า
วัยรุ่นคุ้มหลี คลิปนี้นะครับเพจส่องเขมรเอามาแชร์ต่อระบุว่านะครับคนไทยขออภัยคนเขมรในทมอดาเนี่ยลงไว้เมื่อวันที่
ค่ะ
10 กุมภาพันธ์แต่แอดไม่ทราบว่าเขาถ่ายวันไหนดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยห้าว หรือรั้วลวดหนามออกและระบุว่า
เอาออกขับขี่ไม่สะดวกคือประมาณว่าจะขี่รถไปนู่นไปนี่ไม่สะดวกชาวเน็ตไทยนะคะพากันเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จัดการให้หน่อยได้ไหมกับพวกนี้ค่ะเนี่ยพวกผมเป๋ๆเนี่ยค่ะเอาให้เด็ดขาดเลยเพราะรั้วลวดหนามแบบนี้ถือได้ว่าเป็นทรัพย์สินทางราชการนะ นี่ทำลายของหลวงค่ะ
กันจอมพลังก็เลยโพสต์เลยพอเห็นคลิปนี้
บอกแก๊งนี้มาอีกแล้ววัยรุ่นนกคุ้มหลีค่ะบุกรื้อลวดหนามหีบเพลงนะคะโซนที่ยังไม่ได้ติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์ที่ทมอดาค่ะถ่ายคลิปกันสนุกสนานเยาะเย้ยดูทรงแล้วเป็นยังไงตู้คอนเทนเนอร์จบสุดแล้วเห็นไหมคุณกันเขาพยายามไงคุณผู้ชมเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางเป็นแนวแบบนั้นและได้รับการดูแลจากทหารด้วยนะคะเขาก็บอกว่าคนไทยอยากต่างคนต่างอยู่แต่พวกเขมรมาก่อกวนป่วนวุ่นวายไม่ยกเลิกไม่ยอมอย่างนี้และถามกลับด้วยอยากให้ผมตอบโต้ไหมครับนี่โพสต์แบบนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนครับตู้คอนเทนเนอร์มาแน่นอนไม่ต้องห่วงจุดนี้ใช่ไหมจุดนี้ใช่ไหมที่มาเยาะเย้ยมาทำลายข้าวของของคนไทยครับเดี๋ยวทหารควรจะต้องมาวางกำลังนะครับตู้คอนเทนเนอร์ต้องมาดูซิว่าจะกล้าไหมเพราะมันมีกระแสข่าวนะครับว่าพวกคนเขมรหรือว่าคนต่างชาติที่อยู่ในเขมรเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะรื้อนะฮะแล้วก็เอาไปขายเป็นเศษของเก่าอะไรทำนองนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับแก๊งนี้ไม่ได้มีแค่รั้วลวดหนามหีบเพลงของไทยเท่านั้นครับที่มันพยายามจะเอาไปยังถ่ายคลิปด้วยลากแผงกั้น เผาด้วยท่านผู้ชมดูสิ
นี่ โอ้โหสุดๆเนี่ย
เห็นไหม เราวางเอาไว้ท่านผู้ชมครับมันเอามาลากแล้วก็มากองไว้แล้วก็เผาเลย
ค่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชมครับเหิมเกริมไหมครับเพจ Army Military Fraud ระบุว่าแก๊งนกคุ้มหลีเขมรเผาทำลายสิ่งกีดขวางบนถนนบ้านทมอดาเส้นทางสู่นิคมคาสิโนฝั่งเขมรซึ่งไม่ได้อยู่ในพื้นที่ควบคุมของนาวิกโยธินเห็นไหมครับก็ชี้แจงแล้วนะฮะ
ค่ะ
เจ้าตัวโพสต์แคปชั่นว่าจราจรเปิดใช้งานได้อีกครั้งแต่ลวดกั้นตู้คอนเทนเนอร์ยังคงเหมือนเดิม คือฝั่งเขมรน่ะถ่ายคลิปแล้วก็ระบุแบบนี้
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีคลิปที่พาไปดูรั้วลวดหนามกับตู้คอนเทนเนอร์ค่ะที่คุณกันจอมพลังแล้วก็มีผู้สนับสนุนหลายท่านนะคะช่วยกันแล้วก็เอาตู้ไปวางเป็นแนวรั้วมีการขึ้นแคปชั่นด้วยของเสียมในบ้านทมอดาค่ะท้าทายเข้าไปอีกนะคะในคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมสังเกตให้ดีๆนะคะจะเห็นว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่หันไปทางฝั่งเขมรน่ะส่วนหนึ่งถูกพ่นสีสเปรย์นะพ่นใส่เป็นตู้เลยค่ะทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาเขมรหรือเปล่าคือลักษณะเหมือนพ่นแบบพยายามจะพ่นเป็นภาษาไทยแต่มันก็ออกทรงดูเป็นภาษาเขมรนะคะ
ครับ
แล้วก็ปรากฏอย่างนี้ว่าคนที่พ่นน่ะเป็นฝรั่งขี้นก
อ๋อเหรอ
แล้วก็เป็นนักกิจกรรมเคลื่อนไหวอยู่ในเขมร
มันเป็นยังไงอะฝรั่งขี้นกอะ
ก็คืออาจจะไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคำเปรียบเปยนะคุณผู้ชม
อ๋อเอาเป็นคนต่างชาติ
นั่นแหละนะคะในวันที่พ่นสีสเปรย์ใส่เนี่ยมีการเอาธงชาติเขมรมาคลุมไหล่ไว้ด้วย
มีภาพไหมจริงๆมันมีภาพนิ่งอยู่นะ
คือทำทรงแบบยั่วยุอ่ะ
ทีมงาน มันมีภาพนิ่งอยู่นะครับแล้วมีสเปรย์ที่เขียนว่าไทยด้วยแต่ว่าไปยืนบังตรงตัวเอน่าจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ อันนี้
นี่ภาพนี้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พ่นแล้วพ่นแล้วพ่นแล้วเห็นไหม
เห็นไหม
นี่ TH พ่นสีขาวเลยนะตรงตู้คอนเทนเนอร์
ไอแล้ว
THI
ไอแล้วและอะไรอีก
อะไรพูด
E
ว่าอะไรอาจจะไม่ใช่ไทยก็ได้
V E S Thief
อ๋อ thief
แปลว่า
พ่นคำว่า thief
หัวขโมย พ้นแบบนี้ค่ะจากนั้นก็เดินไปเดินมาคุณผู้ชมดูพฤติกรรมเขาไปแล้วก็เล่าให้ฟังไปด้วยแล้วกันนะคะเขาพ่นข้อความเป็นภาษาเขมรเพิ่มเติมนะนอกจากคำว่าทิฟเนี่ยแล้วอ่ะ นี่ โอ้โหดู
ผมไม่แน่ใจนะต่างชาติคนนี้ท่านผู้ชมครับที่มาอยู่ในเขมรเนี่ยแล้วมาทำพฤติกรรมแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นนักท่องเที่ยวเพราะนักท่องเที่ยวตอนนี้น้อยมากนะครับที่เขมรนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นนักรบรับจ้าง
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่แน่ใจจริงๆประทานโทษนะครับท่านผู้ชมครับที่มาทำลักษณะแบบนี้แล้วมากล่าวหานะครับว่าคนไทยเราเป็นหัวขโมยนี่มาอีกคนนึงแล้วคนเดียวกันคนเดียวกันเพราะ
อ๋อ แต่เอาธงชาติออก
เอาธงชาติออก
นี่คุณผู้ชมคุยกับเราใหญ่เลยคุณดวง
อันนี้เขียนเป็นภาษาไทยเหรอ
ใช่ใช่เขียนเป็นภาษาไทยนะคะเมื่อกี้นี้เป็นทีฟแล้วใช่ไหมคะและนี่เนี่ยทั้ง
คุณก้อยดูหน่อย เขียนอะไรเนี่ย อะไร
มันออกเป็นภาษาเขมรไงคะที่บอกเหมือนจะเขียนให้เป็นไทยแต่ว่ามันแปลมันอ่านไม่ออกอะค่ะเนี่ยมันยังไงอะตอเต่าเขาเนี่ย ลักษณะแบบนี้คืออย่างนี้ในเพจเครือสหพัฒน์แหลมฉบังค่ะเอามาแชร์แล้วก็ระบุข้อความว่าเควินสมิธฝรั่งขี้นกเขาใช้คำนี้เลยนะนักกิจกรรมในเขมรเนี่ยพ่นสีสเปรย์ใส่ตู้รั้วคอนเทนเนอร์ของเราแบบนี้เราเรียกเป็นรั้วเลยแล้วกันนะคะคือแต่มันเป็นตู้คอนเทนเนอร์นั่นแหละที่ทมอดา คุณกันก็โพสต์ถึงฝรั่งขี้นกบอกว่าเราทำรั้วตู้คอนเทนเนอร์เพราะอยากให้ต่างคนต่างอยู่ไม่อยากยุ่งกับเขมรแต่เขมรกลับให้คนต่างชาติผูกธงเขมรแล้วมาพ่นสีแบบนี้ด่าคนไทยที่ตู้คอนเทนเนอร์ตรงทมอดาแบบนี้ คนที่ไม่อยากจบคือเขมรเองนะ คุณกันจอมพลังเลยตั้งคำถามว่าผมถามทุกคนว่าเราจะปล่อยไหมหรือเราจะป้องกันแล้วก็บอกเพิ่มเติมว่าพวกเองคือคนที่ไม่อยากจบนะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะมีแต่คนบอกอภิดวงใจคุยกับเราใน Facebook Live บอกว่าเอารถส้วมไปไหม
<laughs> รถส้วม
คิดถึงรถส้วมคิดถึงคุณกันจอมพลังคิดถึงความปั่นป่วนคือลักษณะเหมือนวนลูปเลยนะคุณจูน
ที่จริงจุดเนี้ยจุดทมอดาเนี่ยคุณก้อยท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยมีไอ้เจ้าชื่ออะไรนะเจ้าเฮงหัวฟางอ่ะตอนนั้นที่มาท้าตีท้าต่อยกับคุณกันจอมพลังแล้วก็มาลื้อรั้วลวดหนามนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
คนคุมต่างๆนะครับของเป็นตัวแทนของพวกมาเฟียจีนเทานะท่านผู้ชมถอดเสื้อท้าต่อยกับคุณกันวันนั้นเนี่ยตะโกนถามกันไปมาเด้แล้วคุณกันก็ตะโกนไปนะเสียดายเป็นลูกพญามังกรเนี่ยแต่ไปอยู่กับพยาธิไอ้บัฟฟาโล จำได้ใช่ไหมท่านผู้ชมตอนนี้หนีจากเขมรแล้วนะครับข่าวเข้ามาเนี่ยบอกหนีไปลาวแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหลิวจงอี้ครับผู้ช่วยรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของจีนเนี่ยเข้ามาอยู่ที่นี่นะที่กัมพูชาเนี่ยมาตั้งฐานบัญชาการในการกวาดล้างหนีไปแล้วท่านผู้ชมบางส่วนจีนเทาเนี่ยตอนนี้หนีไปเวียดนามนะเป็นหมื่นคนบางส่วนหนีไปสปป.ลาวไปที่เวียงจันทร์ในนั้นก็มีเจ้าเฮงหัวฟางด้วยตอนนี้เงียบกริบเลยนะครับท่านผู้ชมโดนตามล่าตัวอยู่เพราะก่อนหน้านี้เขมรก็เพิ่งยังส่งทางด้านเฉินจื้อนะกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนโทษหนักนะครับที่จีนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจบไม่สวยสักรายประหารชีวิตครับในขณะเดียวกันคุณกันจอมพลังก็ระบุเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าตอนนี้มีข่าวออกมานะ
อืม ค่ะ
ฮุนเซนจะให้ BHQ หรือรั้วตู้ หรือตู้คอนเทนเนอร์ที่ตราด
ค่ะ
ที่ทมอดาท่าเส้นเนี่ยภายใน 3 วันคุณกันบอกว่า
อ่า
คิดว่าไม่น่ากล้าหรอกน่าจะเป็นข่าวเต้ามากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อมันมีข่าวออกมาเนี่ยฝั่งเราไม่ใช่ว่าจะเฉยๆนะเราก็ไม่ประมาทคุณกันบอกว่าให้ทีมงานเอาโซ่ไปล็อกตู้ติดกันแล้วเอาโซ่ไปเลยนะ
อืม ค่ะ เอ อใช่ล็อกบริเวณตู้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะมายกออกเนี่ยคือมันต้องยกทั้งแผงถูกป่ะ
ถูกต้องหรือเต็มที่ถ้าเกิดมันยกไปไม่ได้มันก็มายืนทะเลาะกับตู้อะค่ะและตอนนี้ก็ให้ทีมงานไปติดตั้งกระแสไฟแล้วนะคะแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดด้วยนะติดกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมไม่ยอมอยู่แล้วคุณกันบอกเลยนะคะแล้วก็บอกด้วยเนี่ยมีการโพสต์คลิปถึงเหลี่ยมของเขมรค่ะ
เป็นยังไง
เนี่ยตั้งข้อสังเกตเลยกลุ่มคนเนี่ยจะน่าคุ้นๆนะคือวิธีการของเขาจะไปยืนปะปนแฝงอยู่กับชาวบ้านค่ะแล้วก็ทหารแล้วก็ไปชิดรั้วตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ทำท่า act art อะค่ะโชว์โชว์อย่างเงี้ยก่อนจะรู้ว่าเอ้าเป็นถึงรองตำรวจตระเวนชายแดนของเขมรเลยนะ คือเป็นข้าราชการตำรวจอะเป็นท่านรองอะแต่แฝงตัวมาเป็นพลเรือนน่ะเนี่ยเท่านั้นไม่พอมีลูกน้องปลอมตัวมาเป็นชาวบ้านอีก
อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกท่านผู้ชมครับเพราะว่าก่อนที่มีการปะทะกันใหญ่ๆรอบที่2จำได้ไหมที่สระแก้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นบ้านหนองยาแก้ว
ค่ะ
ปลอมเป็นพระบ้าง ปลอมเป็นชาวบ้านบ้าง
ปลอมเป็น BHQ ก็
มีหลายอย่างคือ
มีหลายอย่างคือปลอมทุกอย่าง
18 มงกุฎว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่
มีคนจีนด้วยท่านผู้ชมครับพูดภาษาขแมร์ครับมาเดินนำหน้าทหารเข้ามาป้วนเปี้ยนบริเวณรั้วแล้วก็ตั้งคำถามว่านะ
วันนี้ผมเอาตู้คอนเทนเนอร์ครับไปตั้งที่
เป็นจีนเทา
อืม
คุณกันตั้งคำถามนะครับพวกนี้เป็น
ธรรมดาไปตั้ง
ค่ะ
จีนเทาอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็มาก่อกวนมาสร้างความวุ่นวายเนี่ยไม่จบไม่สิ้นสักที
เรา มีคนเขมร มาเป็นจำนวนมากแต่มีคนหน้าคุ้นๆครับ
ตรงทมอดาตรงข้ามท่าเส้นนี่ตาฟางหรือเปล่า
ฟังหนีไปแล้วไง
กำลังยืนบุ๋ยอยู่แบบนี้ใส่กางเกงขาสั้นยืนอยู่ใกล้ๆกับริมวันนี้ผมเอาตู้คอนเทนเนอร์ครับไปตั้งที่ธรรมดาไปตั้งในจุดที่เราเตรียมไว้ตามแผนมีคนเขมรและคนจีนมาเป็นจำนวนมากแต่มีคนหน้าคุ้นๆครับกำลังยืนบุ๋ยๆอยู่แบบนี้ใส่กางเกงขาสั้นยืนอยู่ใกล้ๆกับริมชายแดนของประเทศไทยผมก็เลยถามว่าไอ้คนนี้เนี่ยมีใครรู้จักไหมดูอาการทรงนี่มันแอคเยอะทหารมาดูบอกอ้าวเฮ้ยไอ้นี่นี่มันเป็นรองของตำรวจตชด.นี่หว่าแล้วทำไมมันมาใส่ชุดพลเรือนอยู่ที่ริมหน้าแนวมีคนจีนนะที่มาสร้างปัญหาก่อความวุ่นวายตรงธรรมดาเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะคอยเฝ้าดูตั้งแต่แรกหลังจากนั้นเดินเข้ามาที่ริมชายแดนพร้อมกับคณะ
หนีไปที่ลาวแล้ว ฟังคุณกันดูครับ
AOT และเป็นพวกบอดี้การ์ดทหารเขมรเต็มไปหมดอันเนี้ยน่าสนใจมีการปลอมตัวเป็นชาวบ้านอยู่ที่ริมชายแดนไม่พอยังมีคนจีนเดินนำทหารพวกนี้ด้วยต้องดูว่าทหารเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น OT หรือทหารเขมรเนี่ยไอเนี่ยมีช่วยขับเคลื่อนอะไรอยู่เบื้องหลังไหมเพราะคนจีนคนนี้พูดภาษาเขมรได้ด้วยและอยู่ที่นี่ก่อสร้างความวุ่นวายให้กับทหารไทยเป็นประจำเอาทุกคนกดติดตามไว้แล้วทุกคนคิดว่าอันเนี้ยเป็นชาวบ้านหรือเป็นทหาร
นี่ครับเป็นชาวบ้านหรือทหารแต่ว่าถ้าจะเป็นทหารหรือชาวบ้านก็แล้วแต่ไม่แปลกครับที่เขาจะปลอมแปลงมาในลักษณะแบบนี้และตอนนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับก่อนหน้าที่จะไอ้ฟางมันจะหนีไปที่ลาวตอนนี้หายหัวไปแล้วครับหายต่อมไปเลย
ค่ะ
จำได้ไหมตอนนั้นคุณการไลฟ์สดบอกว่าเนี่ยคนจีนช่วยดู สถานทูตจีนช่วยดูด้วยนะเนี่ยดูเสียมาสร้างความวุ่นวายชายแดนเนี่ยมันรีบหนีไปเลยถูกไหม
ปวด ใช่
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับทหารของเขมรครับ บางส่วนเนี่ยตอนนี้หารายได้พิเศษในการคุ้มครองพวกบรรดาจีนเทาทั้งหลาย
ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ไอ้ฟางไม่อยู่แล้วครับไม่ทราบว่าต้องไปคุ้มกันใครนะครับแล้วก็ใช้วิธีการก็คือใช้ตำรวจใช้ทหารนะปลอมแปลเป็นชาวบ้านมาร้องขอว่าตัวเองเป็นเหยื่อถูกรังแกก็พยายามจะกลับบ้านกลับไม่ได้อย่างที่ผมเรียนไปนะครับหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของจีนนั้นประกาศและกดดันรัฐบาลของกัมพูชาแล้วนะครับกดดันไปถึงฮุนมาเนตว่าคุณจะต้องกวาดล้างนะกวาดล้างให้สิ้นซากนะครับก่อนวันที่17
อืม อืม
กุมภาพันธ์คือก่อนตรุษจีนนะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ยื่นคำขาด
ตอนนี้ถึงบางส่วนเนี่ยจีนเทามันหนีไปที่เวียดนาม
ค่ะ
หนีไปที่สปป.ลาวและบางส่วนตอนนี้ก็เข้ามาในไทยแล้วด้วย
แต่ไทยเราล่ะคะยังวุ่นวายอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องการเมืองนะยังไม่สะเด็ดน้ำ
เรื่องการเมืองเลย